สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ที่เรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับ วันนี้เราจะเรียน เรื่องการเลี้ยงปลาหางนกยูงตามกระบวนการทำงานนะครับ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นต้นไป อ่ะ กระบวนการทำงานเนี่ยนักเรียนสังเกตนะครับ นักเรียนลองสังเกตว่า เราเรียนมาหลายเรื่องแล้วนะครับ เขาก็ยกเอากระบวนการทำงานเนี่ย นะครับ มา มาร่วมด้วยตลอดนะครับ ซึ่งกระบวนการทำงานเนี่ยมี ขั้นตอนที่สำคัญอยู่ สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะครับ สามารถใช้ได้กับกับทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำโครงงานนะครับ การทำรายงานหรือแม้กระทั่งการทำงานกลุ่มนะครับ ก็ ก็ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน อ่า ทีนี้ขั้นตอนในกระบวนการทำงานนะครับ ในการเลี้ยงปลาหางนกยูงในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการวิเคราะห์งาน การวิเคราะห์งานคืออะไรนะครับ คือการ อ่า ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นนะครับ การศึกษาข้อมูลว่ามันมีชื่อว่าอะไร อย่างเช่นเราจะเลี้ยงปลาหางนกยูงที่เขายกมาเนี่ยนะครับ ปลาหางนกยูงเนี่ยมีชื่อสามัญว่าอะไรนะครับ เป็นปลาประเภทไหน เป็นปลาประเภทสวยงามนะครับ อาศัย อาศัยยังไงนะครับ ขยายพันธุ์ยังไง ราคาต้นทุนเป็นยังไงนะครับ นิสัยของปลา รวมถึงความนิยมด้วยนะครับ อ่ะ เราพอเราเอามาแล้วเราจะเลี้ยงยังไงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการวิเคราะห์งานนะครับ คือดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับ สองนะครับ คือการวางแผนในการทำงานนะครับ การวางแผนคือการวางกรอบหรือการกำหนดกรอบคร่าวๆล่วงหน้านะครับ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยทราบล่วงหน้าว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลัง ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงการตั้งวัตถุประสงค์ด้วยนะครับ อย่างเช่นเราจะเลี้ยงปลาหางนกยูงเนี่ย วัตถุประสงค์เราอาจจะมีตู้ปลาไว้ประดับตกแต่งบ้านนะครับ แล้วก็ฝึกการทำงานตามกระบวนการทำงานนะครับ แล้วก็จะเป็นการวางผู้รับผิดชอบ อย่างเช่นใครจะเป็นผู้รับผิด อ่า ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ เราจะเลี้ยงปลาหางนกยูงเนี่ยจะให้สมาชิกในครอบครัว นะครับ หรือ หรือเราจะทำคนเดียวนะครับ รวมไปถึงการ อ่า เขียนขั้นตอนในการปฏิบัติงานด้วยนะครับ การวางขั้นตอนในการทำงาน แล้วก็การประเมินนะครับ เป็นการวางในเรื่องของการประเมินด้วยว่า อ่า งานที่เราทำเนี่ยจะบรร อ่า จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่นะครับ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยจะเป็นการปฏิบัติงานตามลำดับขั้นตอน คือการยกเอาขั้นตอนที่เราวางไว้นะครับ ในหัวข้อที่สองเนี่ย การวางแผนในการทำงานเนี่ย นะครับ ยกมา อธิบายนะครับ ยกมาทำนะครับ อ่า เพื่อที่เราจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ และสุดท้ายคือการประเมินผลในการทำงานนะครับ คือการ อ่า ประเมินว่างานที่เราทำเนี่ยนะครับ จนลุล่วงเนี่ย มันได้ผลตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดเยอะนะครับ เราสามารถนำกลับไปแก้ไขได้ อันนี้ก็เป็นกระบวนการทำงานนะครับ มีอยู่ สี่ ข้อด้วยกันนะครับ อ่ะทีนี้งานที่ครูสั่งนะครับในชั่วโมงของวิชาการงานป .หก เนี่ย ก็ให้นักเรียนเนี่ยไปทำคำถามชวนตอบนะครับ คำถามชวนตอบจะอยู่ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับมีอยู่ห้าข้อ โดยให้นักเรียนเนี่ยเขียนโจทย์แล้วก็ตอบคำถามลงในสมุด คำถามทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นหน่วยการรู้ที่หกทั้งหมดเลยนะครับที่เราเรียนผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับในในในเรื่องของการเลี้ยงปลาสวยงาม ให้นักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็ตอบคำถามลงในสมุดนะครับ คำตอบมันจะอยู่ในหน่วยที่หกทั้งหมดเลยนะครับให้เราสรุปให้ได้ใจความ ชั่วโมงหน้าเราจะมาขึ้นในเรื่องของงานช่างนะครับเป็นหน่วยเป็นหน่วยใหม่นะครับจะขึ้นหน่วยที่เจ็ดแล้วนะครับ งานก็ใครทำแล้วก็ส่งในโน้ตเลยนะครับไปสร้างโน้ตแล้วก็ส่งได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ